กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาผีนิดเนาะค่ะเนาะ ผีนิดกะ พ่อพุ่มเจ้าที่ศาลเจ้าที่ ผีเจ้าที่อยู่บ้านค่ะท่านผู้ชมเพิ่นขำเพิ่นคูนเพิ่นให้เลขนานิด เขามาแล้วหลายงวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้นะนิดก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด ได้มาบักหลายหนึ่งเต็มกระตาสองกระตา เลขพี่นิดต้องเข้าแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรก็ไปรับชมกับพี่นิดพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับพี่นิดพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่นิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นิดสวัสดีค่ะ
พี่นิดค่ะ
ค่ะเออ
อันเป็นจังไดครับฝันว่าแนวใดก่อนนะ
ฮะ
ฝันจังไดก่อน
ฝันจังไดฝันว่าได้เก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
เออ
เก็บเห็ดอยู่ไสอะเห็ดขอน
เห็ดขอน เออเห็ดขอนอยู่หน้า
ครับผม
เก็บหลายหลายอยู่ก็จะได้โศกยังเราบ่ฮู้หรอกว่า
ไปเก็บเห็ดไปกับไผล่ะครับ
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียว
เออ
ได้หลายบ่ครับเห็ด
หลายอยู่เป็นตะกร้าสองตะกร้าคนเนี่ย
อืม ปาดโต สองตะกร้า
อืม
ตะกร้าหนึ่งหรือสองครับ
สอง
สองตะกร้าเนาะ
อืม
ครับ
อืม
เห็ดขอน
เห็ดขอน
ครับผม
อืม
เก็บมาได้กินบ่ครับ
ได้กินอยู่
ได้กินได้แกงกินอยู่เนาะ
อืม เออได้กินอยู่ได้แกงกินอยู่
ครับผม
อืม
จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็คิดว่าสิพี่ได้โชคได้ลาภนั่นแหล้วอืม
สิได้โชคได้ลาภเนาะ
อืม อืม ก็สิได้ก้อย
<laughs> เอาทั้งโชคทั้งลาภทั้งก้อย
แม่น
ครับผมทั้งล่างทั้งบนเนาะครับเนาะ
จ้าทั้งล่างทั้งบนน่ะนะคะ
ครับผม
จ้า
เอาเบิ่งครับสามตัวบนครับตัวใดครับ
อืม ก็มัก0 087นั่นแหล้ว
087
อืม
สองตัวล่าง
อืม
สองตัวล่างตัวใด
ตัวล่างก็เอายังว่า เอาหาสี่
54
อืม
087แล้วก็54
อืม
ไผมาบอกครับนี่
ไม่ใครบอกดอก
ไปเก็บเห็ดนี่มีคนมาบอกบ่
อืม มักเลขมักอยู่
เลขมากเลย
อืมเลขมัก
แม่นบ่ครับ
จ้าจ้า
นี่ล่ะครับผมยินเข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม อืม
เลยมาติดตาม 54ล่ะครับ
อ๋อ หาสี่ก็มักซื่อๆนี่ล่ะเออ
มักอีก บ่ได้แปลเอากับเห็ดกับหยังนี่บ่ครับ
บอบอบอ
บ่ได้แปลเอาเนาะครับผมคันถ้าแม่นแปลล่ะสิแปลให้ตัวใดครับอันคุณพี่
อืม อืม
เห็ดนี่แปลเป็นหยังครับ
75เนี่ย
75
อืม
คันถ้าแปลแปลให้75เนาะ
เออจ้ะ
กินเก้า
เหรอโอเค
กินกับเก้า975บ่
จ้ะ
หรือ579
เมื่อกี้บอกเลขหยังล่ะ <laughs> ยังจำเออ 087
087 เลข
087กับ45
อืม
เลข
54
จ้าจ้า
หาเลขมาก
เลขมาก
ตัวนี้เลขมากเนาะ
อืม
นี่ล่ะ ถือมาหลายงวดเพิ่นว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะตามหาจนพบจนพ้อพี่นิดของเฮาครับ อันนี้เป็นเลขมักถืองวดก่อนนี่เป็นเลขมักคือกันบ่ครับ
จ้า เลขมาก
งวดนี้ก็มักอีก
ก็มากอยู่จ้ะ
ครับผมส่วนมากเป็นเพิ่นมักครับพี่นิดของเฮาเนาะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เพิ่นจะมีเส้น
มีเส้นมีเส้นจัง
มีเส้นตลอดเลย
มีผีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกซั่นบ่ครับไปเก็บเห็ด
ค่ะ
ก็เจ้าที่เฮียนนั่นแหละ
นาน
เจ้าที่มันดี
บ่ครับโอ้นี่ล่ะ
เจ้าที่
แต่พัด
ผี
อยู่บ้านดี
มาอยู่กับดวงดีก็เฮียนหลังนั่นล่ะ
โอ้บ้านเลขที่ตัวไหนล่ะครับบัดนี้
สุอะไรกันวะ
โอ้193/13ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
1193/13 จ้ะ
เป็นเลขเจ้าที่เจ้าทางมาบอก
จ้ะ
087กับ54แล้วก็เลขกับเฮ็ดนี่75คันถ้าแม่นกินก็เก้าเอา975ใส่ครับ
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
มักชุดใดก็จัดเนาะพี่นิดเนาะ
จ้า
ครับผมเจ้าที่ผู้ชายผู้หญิงก็เพิ่นก็ดีเบิดล่ะเนาะครับเนาะ
ดีเบิดค่ะ
ครับผมครับ
มาอยู่นี่มีแต่รวยทั้งนั้น
สาธุสาธุสาธุงวดนี้ขอให้ปังๆเนาะครับเนาะปังๆครับขอบคุณที่หลายครับพี่นิดขอบคุณครับสวัสดีคร
สาธุจ้ะจ้ะจ้ะ จ้าค่ะสวัสดี
ขอบคุ
ับ
ค่ะ
ณค่ะพี่นิด
ครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพี่นิดค่ะท่านผู้ชมพี่นิดก็มีโชคมีลาภกับเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะพี่นิดก็เลขมากเลขชอบของพี่นิดก็คือ087 54 975 193/13กับบ้านเลขที่ของพี่นิดค่ะท่านผู้ชม ชอบตัวใดก็จัดเนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับพี่นิดประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ